วางแผนชีวิตตั้งแต่ต้นปี คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีวิธีการตั้งเป้าหมายยังไง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะว่า ตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายอะไรในชีวิต ก็ระหว่างทางเดินเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกับมันบ้าง เพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จเนี่ยมันจะต้องเกิดจากความรัก ความสนุก ความสุขกับในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เราจะทำ สิ่งนั้นไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งอะคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายเนี่ยเขาจะต้องทบทวนเป้าหมายของตัวเอง ซ้ำๆบ่อยๆ เขาจะต้องทบทวนตัวเองว่าเป้าหมายจริงๆของตัวเองน่ะคืออะไรนะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราลืมเป้าหมายของตัวเอง พอทำไปทำไปก็หาเป้าหมายใหม่ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ไปโฟกัสสิ่งที่มันจะก่อเกิดความสำเร็จของตัวเองอะนึกออกไหมการที่เรามีเป้าหมายแล้วชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะต้องทบทวนเป้าหมายของตัวเองอยู่เสมอๆทำทุกวันเลยยิ่งดี ความสำเร็จอะมันมีระหว่างทางทุกวันทุกวันอยู่ละนึกออกไหมคะ เราจะต้องรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เราได้รับระหว่างทางด้วย พลังสำคัญมากๆเลย ก็คือพลังระหว่างทางที่เราเดิน เหมือนกราฟที่ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ขอบคุณความสำเร็จของครูระหว่างทางเนี่ย ความสำเร็จของเรามันไต่ขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น เกิดไม่มีความสำเร็จจุดเนี้ย มันจะไม่มีความสำเร็จจุดต่อไปได้